คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเกลก็มาพร้อมกับเกม Cocktail Night นะค่ำคืนค็อกเทลของค่าย PG วันนี้พกทุนมา 1,200 บาทนะ 1,200 ทุน 1,200 วันนี้ว่าจะมาซื้อฟรีนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ว่าฟรีเกมวันนี้จะปังไหมนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ซื้อฟรี bet เท่าไหร่ดีเดี๋ยวดูก่อนนะ750เดี๋ยวไปดูไม้20 bet ที่ 1,100 มาเดี๋ยวขอหมุน ล้างเกลือก่อนเลยนะเช็คก่อนว่าไหลดีหรือเปล่านะวันนี้ Cocktail Night อุ้ย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจะเอาว่าจะซื้อฟรีเกมดันเข้าฟรีซะงั้น มา โอ้โหของฟรีนะวันนี้ไม่ต้องซื้อเลยปั่นเข้าฟรีเองนะรอบนี้ bet ยี่ฟรีเกมแรกของเราโอ้โหวายคูมาอย่างนี้คูณ4เข้าให้ โอ้โหฟรีเกมแรกก็ปังเลยนะ เงินรางวัล super mega 2,300 กับอีก68 บาท โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องซื้อฟรีเลย โอ้โหดูวายซะก่อนคูณ8ให้เรียบร้อย โอ้ โอ้เด็กเอ็นจัดให้นะวันนี้ เงินรางวัล super mega มาอีก 1,000 กับอีก84 บาทนะ ช้าๆใจเย็นๆสามหมุนสุดท้าย เคแถวแรกโอ้โหไม่ลง สุดท้าย โอ้โห จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆได้มา 3,400 กับอีก96 บาทโอ้โหปั่นเข้าฟรี bet ยี่นะอันนี้ปั่นเข้าเองนะไม่ได้ซื้อนะจ๊ะมา ไหนดูดีไหนลองซื้อดูดีไม้นี่ 1,500 ว่ะ เดี๋ยวก็จะลองซื้อฟรีเกมนั้นเพื่อน ไม้นี่ 3,000 bet 40โหพูดแล้วก็ไปเลยนะกดทีเผลอเดี๋ยวไปดูการซื้อฟรีเกมกับปั่นเข้าเองอันไหนจะแตกดีกว่ากันนะมา ให้มันจบๆไปนะอยู่ดีไม่ว่าดีนะหาเรื่องเข้าตัวอีกแล้วไก่โอ๊ก โอ้ไหวคู่มาอย่างนี้เรียบร้อยคูณ4เข้าให้อุ้ย โอ้ไหลช็อตเดียวได้ทุนคืนไปเป็นที่เรียบร้อย ได้ไปเท่าไหร่จ้าช็อตนี้ เงินรางวัล super mega 4,800 กับอีก96 บาทนะเพื่อนๆไหลเดียวเท่านั้นนะเจอคูณ4เข้าไปบอกเลยอย่าให้ combo ไหลนะ เด็กเอ็นของเราจัดหนักจัดเต็มคูณ6เข้าให้อีก โหเพื่อนๆตอนนี้ได้ทุนคืนไปเป็นที่เรียบร้อยนะบวกกำไรมาอีกนิดหน่อยมาเหลืออยู่5หมุนนะตอนนี้เหลือเฟือเลยนะจ๊ะ โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้าง สุดท้าย เฮ้ย ฟรีในฟรีเข้าหรือเปล่ายังไงขอ scatter อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งมาหรือเปล่าอุ้ยเลยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยดิโอ้โหเลย อุ้ย โอ้จบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆโอ้เกือบเข้าฟรีในฟรีนะเมื่อกี้จบไปแล้วนะได้มา 5,500 กับอีก52 บาทกำไรมา 2,000 กว่า ทุนเติมแรกมา 1,200 นะวันนี้ ไหนดูดีวัด bet 50นะซื้อยัดหน้าไปเลย 3,750 บาทไม้นี้เดี๋ยวไปดูกันแตกไหมไม่รู้นะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน ไว้คู่ไว้คีมาอย่างนี้คูณ4เข้าให้ เงินรางวัล mega 2,300 กับอีก60 บาทนะช่วงนี้ขี้เกียจปั่นนะเพื่อนนานนะกว่าจะเข้าฟรีเกมซื้อฟรีไปเลยนะลงทุนหน่อยแต่ว่าคุ้มแน่นอนนะจ๊ะ อุ้ยจังหวะนี้คูณ8วายคู่มาอย่างนี้เรียบร้อย combo คูณ10เอาดี โอ้โห ไหลไม่อยู่ฉุดไม่อยู่นะ โอ้ช็อตนี้ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยไหลดีรัวๆนะ เงินรางวัล super mega 23,300 กับอีก60 บาทปาดไหลช็อตเดียวบวกมา 20,000 กว่า โอ้โหเหลืออยู่5หมุนฟรีนะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาหลอกล่อมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป เหมือนจะมานะแต่ไม่มา2หมุนสุดท้ายว่ายังไงแถมหรือเปล่าหมุนสุดท้ายโอ้โหสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะแจ็คพอตแตกนะไม้นี้ได้มา 27,000 25,700 กับอีก20 บาทอู้หูตาลายพูดผิดพูดถูกนะไม้นี้ซื้อไป 3,750 โอ้โหกำไรมา 20,000 กว่าอุ้ย เอาเรื่องจัดนะ cocktail night ของเราในวันนี้อุ้ยพอดีกว่านะเพื่อนๆไม่ไปต่อแล้วนะแค่นี้ก็บวกมาเกือบ 30,000 แล้วนะทุนเติมแรกมา 1,200 ตอนนี้ได้มาที่ 29,000 กับอีก6 บาทบวกมาเกือบ 30,000 นะโอ้โห เพื่อนๆคนไหนนะเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรเกโอ๊กแนะนำเลยนะ Cocktail Night นะของค่าย PG ใครตามได้รีบๆไปตามกันเลยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้เกลต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ